จะเพื่อนๆอ้อนซ่อนบ่จ้า อีสานบ่แห้งแล้งคือสมัยแต่ก่อนเด้อจ้าอ้อนซ่อนผักกระถินแม่จ้ามาบ้าน เบิ่งยอดเพิ่นจ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆในทงหน้านี่ล่ะจ้าเพื่อนๆคิดถึงอัน กระถินเยอรมันเด้จ้าเพื่อนๆที่น้ำปลูกเอาไว้เนาะอยู่บ้านเฮาเห็นบ่จ้า ของกินบ่อึดบ่อยากจ้าหาเก็บเอาน้ำเอ่อทงไฮ่ทงหน้าเนาะจ้าน้ำหัวน้ำสวนนะคะอยู่พุ่นโอ้ย จะเป็นแพงนี่แหละค่ะ เสน่ห์ของอ่า อีสานเนาะจ้ะเนาะของบ้านเฮานะคะเพื่อนๆน้ำถึงอยู่พุ่นคิดฮอดแต่บ้านจ้ะ
ให้มันเด้อแบ่งไว้เป็นผู้ให้เอื้อยเอง
อืม นี่ มาจากเพื่อนๆจะมารีวิวกรอบนอกนุ่มในจริงไหมเนื้อไก่ฉีก เอกลักษณ์ของเพื่อนก็คือ กลิ่นไม่แรงนะคะเพื่อนๆ
หายช่องมันมีอยู่บ่พี่
ใครสนใจทักมาได้นะคะ
ยาย
<laughs> ผู้ใดหูจักกับ
นี่ช่อง
เพื่อนๆ Facebook หรือว่า YouTube เนาะจ้าเพื่อนๆทักมานะคะ
หาช่อง
ถ้าซื้อจากสาวเมืองศรีราคาจะไม่แพงมากนะคะ มาจ้ะ
นั่นซักไปสอง
นี่เพื่อนๆกินให้สาใจเลยจ้ะ ทุเรียนภูเขาไฟแท้กรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกนะคะ
สามจุดสอง อือฮึทุเรียนแล้วเปลือกบาง
เปลือกบางเนื้อจากทุเรียนภูเขาไฟของแท้
สามสามหน่วย หน่วยเราคือสิบ่ใหญ่
กินไม่แรงนะคะเพื่อนๆเม็ดทุเรียนก็จะ
ป้ามันก็ทำหน่วยถ้าทุเรียนหน่วยมันไม่อร่อย
มัน
เล็กๆนะคะ
บ่อันนี้พี่เจนยังบอกเลยป่ะ
ในราคาจับต้องได้นะคะ
ทุเรียนใหญ่ๆมันไม่
แม่นอีกสามกว่าพอดี
เอาหน่วยละสามกิโลกว่าอืม
หน่วยนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทด้วยจ้ะเพื่อนๆถ้าไปซื้ออยู่
แล้วเข้าคนห้างใกล้
ราคาบ่ซื้อแล้ว
เยอรมันคิดเอานะคะ ห้าร้อยกรัมยี่สิบห้ายูโรเนาะค่ะเนาะ
แต่ส่วนนอกหน่วยใหญ่เพิ่นสิแกะเนื้อแล้วมาขายเอา
แกเหนือขายอืม อืมสามจุดสอง
กิโลหนึ่งกับประมาณถ้าอยู่เยอรมันกิโลหนึ่งก็สี่พันกว่าบาทนะคะ
เออตำนี่ละป่า กินไว้ให้กิน
แต่ที่นี่มาถึงเมืองไทยกินให้ตัว
พอดีมืออื่นมือหื้อบ่ก็สิตัด
แม่นบ่ว่าศุกร์วันเสาร์เพิ่นถ้าเบิ่งอากาศก่อน
กินให้ตัวแตกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ
มื้ออื่นล่ะ
แหละ
จ้ะเพื่อนๆ
ให้ไอ้บาทเราไปกินอยู่เนี่ย อย่างละสามกิโล
สัญญาว่ากินให้ตัวแตกกลับมาเยอรมันเลยจ้ะเพื่อนๆ
กินไปเลย กินไปเลยปีละครั้งช่างมันเถอะวันนี้ไปเบิ่งพอแล้วไปอยู่ไปเป่าเปลี่ยนกันบ่
เดี๋ยวนะคะ อืม
มาเมียนเฮือนเพิ่นว่ามื้อคืนนี่ โทรหายายอือเราสิไปเมียนเฮือนให้มันอยู่มื้ออื่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้ว่าลูกเพิ่นมาติคือ โทรหาเพิ่นสองทุ่ม เมื่อยเด้ดำหน้าโอ้ก็เมื่อยแล้วเนาะบ่ได้ได้ซื้อหน้าหลายว่ะ
อืม
แน่แน่บ่ไปบ่ไปนะป้า
มานะจ๊ะจะกลับบ้านอาบน้ำ
มามา
ไปมานะจ๊ะ
พริกอันนี้ใส่อันนั้นนั่น ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นั่นอันนั้นมัน
แมงวันหลายด้วยจ้ะเพื่อนๆบ้านเฮานี่จ้ะ ผู้ใดสนใจทักมาได้ด้วยจ้ะ รอบหน้าเพิ่นจะตัดอีกแล้วจ้ะ สวนบ้านซ้ำม่วงนะคะ